สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับ วันนี้เรามาในรายการ Proamulet นะครับ Proamulet จะเป็นรายการที่แนะนำนะครับ ความรู้สาระพระเครื่องกับคนที่มีความรู้สายตรงสายนั้นๆเรียกว่าโปรจริงๆนะครับ วันนี้เนี่ยผม ขออนุญาตนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อสอบถามนะครับ ผมเองก็ต้องบอกก่อนหลวงพ่อเกษมเนี่ย ผมจะพูดถึงเรื่องหลวงพ่อเกษมก่อนนะครับ หลวงพ่อเกษมเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมเคยเล่นมาในอดีตนะครับ ในอดีตที่ สิบปีสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็มีมูลค่าที่สูง แต่เราก็ห่างหายไปนานแล้วบางรุ่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีเขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าความเคลื่อนไหวของหลวงพ่อเกษมเนี่ยไม่มีอะไรหยุดท่านแล้วช่วงนี้นะครับ เป็นเป็นเป็นชั่วโมงของท่านจริง ๆนะครับ พระที่เมื่อสองเดือนก่อนปีก่อนอ่าราคาอาจจะหนึ่งร้อยตอนนี้กลายเป็นสองร้อยกลายเป็นสามร้อยกลายเป็นสี่ร้อยเล่นหนึ่งร้อยตอนก่อนตอนนี้เป็นหลักพันไปแล้วนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ วันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ที่จะมาแนะนำในเรื่องของหลวงพ่อเกษมนะครับ แล้วก็วันนี้เอาหนังสือนะครับ ได้เอาหนังสือมาดูกันด้วย แล้วก็เช่าพระด้วยนะครับอยากให้ดูว่ามีเช่าพระอะไรไว้ โอเคครับ พบกับคุณแจ็คนะครับแจ็คศรีรองเมืองสวัสดีครับแจ็คครับอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่โทนครับ
คุณแจ็คนี่เล่นหลวงพ่อเกษมมา ยาวนานไหม
ประมาณ สิบกว่าปีได้ครับพี่
สิบกว่าปีนะ
ครับ
แล้วตอนที่เราเล่นหลวงพ่ออ่าเราเริ่มเล่นพระเนี่ย เรา เล่นหลวงพ่อเกษมเลยหรือว่าเราเล่นพระอย่างอื่นก่อน
เล่นผมเล่นพระอย่างอื่นมาก่อนนะครับเล่น
อ๋อแต่ก็เลยมาจับคือคือพอเป็นคนลำปางไหมเนี่ย
ใช่ ใช่เป็นพระที่บ้านผมอะครับ
เออบอกบอกประวัติความเป็นมาก่อนนี่นี่นี่ก็เป็นเซียนพระอยู่พันทิพย์
ใช่ครับ
เปิดร้านอยู่พันทิพย์
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้โควิดปิดอยู่
ปิดอยู่ครับ
อ่าครับแต่ก่อนหน้าที่จะมาพันทิพย์เนี่ยอยู่ ลำปาง
ใช่ครับ
อยู่สนามพระ
สนามพระ
ศรีรองเมืองนี่ศรีรองเมืองมาจากไหนงง
ศรีรองเมืองนี่มาจากวัดครับเป็นวัดพม่าแล้วมีตลาดพระอยู่ข้างหน้านั้นเลยครับ
วัด อ๋อเป็นวัดศรีรองเมือง
ครับ
แล้วก็มีตลาดพระ
ครับ
อ๋อก็เหมือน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 ท่าพระจันทร์
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับพี่
อ่าก็เลยใช้ต้องต้องมีนามสกุลข้างหลังต่อท้ายว่าท่าพระจันทร์
ครับ อ่าครับ
อันนี้ก็เป็น
ศรีรองเมืองอะครับ
อ่าแจ็คศรีรองเมืองก็คือสนามพระ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นวัดด้วยอ๋อ
ครับ
อ่ะโอเคพอเริ่มเล่นพระเนี่ยไม่ได้เล่นหลวงพ่อเกษมโดยตรง
ครับ
ก็เล่นอย่างอื่นมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นคนลำปางในพื้นที่ในนั้นเนี่ยคือพระที่ยอดนิยมที่สุดของจังหวัดลำปางคือหลวงพ่อเกษม
ใช่ครับ
ผมว่าเป็นเกจิเบอร์หนึ่งของภาคภาคเหนือนะ
ใช่ครับพี่
ที่เป็นเกจิยุคใหม่นะ
ครับ
ถ้าเราไม่นับครูบาศรีวิชัยนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยมาเล่นหลวงพ่อเกษม
ครับ
เริ่มเล่นหลวงพ่อเกษมเนี่ย ตัวเองคิดว่ายากไหม
ตอนแรกๆผมว่ายากนะเพราะว่าตอนแรกผมไม่มีความรู้เลยครับ
ตอนแรก ยากไหม ไม่มีความรู้เลยแล้วเราเอาความรู้จากไหนล่ะ
ครับ ก็ในอินเทอร์เน็ตบ้างหนังสือบ้างแล้วก็ถามผู้รู้
อ๋อสิบปีที่แล้วมีอินเทอร์เน็ตแล้ว
ใช่ครับ
มีผู้รู้แล้วอ๋อมีหนังสือแล้ว
ใช่ครับ ครับ
อ๋อครับตอนนี้ต้องบอกว่าพระหลวงพ่อเกษมเนี่ย สร้างเยอะมากนะ
ใช่ครับ
ในในความคิดผมหลวงพ่อเกษมเนี่ย ท่านสร้างพระตั้งแต่ ต้นสองพันห้าร้อย
ใช่ครับ
ล็อกเก็ตและรุ่นแรกท่านสร้างปีเก้าหก
ใช่ครับสองสี่เก้าหกครับ
ถูกไหม เก้าหกมาถึงสองพันห้าร้อยมาถึงศูนย์กว่า
ครับ ครับ
ท่านพีคที่สุดเนี่ย ในมุมผมเนี่ย ในช่วงปีหนึ่งกว่า
ครับ
ถึงสองศูนย์
ครับ
นะครับแล้วก็มาพีคอีกทีคือตั้งแต่สองศูนย์ถึงสามเก้าเลย
ครับ
นี่คือช่วงชีวิตท่านคือหลวงพ่อเกษมเนี่ยท่านสร้างพระยุคเดียวกับหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
หลวงพ่อพรหมหลวงพ่อกวยแต่สุดท้ายเนี่ยพระท่านสร้างเยอะเพราะว่าท่านอายุยืน ถูกไหม
ครับใช่ครับ
ท่านสร้างพระมาตลอดแต่พระยุคแรกๆของที่ท่านสร้างและยอดนิยมเนี่ยเราอาจจะไล่อันดับสักเบญจของหลวงพ่อเกษมเนี่ยถ้าเราจะจัดเนี่ยเราจะให้อะไรเป็นห้าอย่างที่เป็นยอดนิยมเหรียญของท่าน เบญจเหรียญหลวงพ่อเกษม ผมว่านะหนึ่งละ
เหรียญระฆัง
เหรียญระฆังละเหรียญระฆังเนี่ยคนรู้จักทั่วทั่วไป
ใช่ครับ
ห้ารอบ
ครับ
กองพันลำปาง
ลำปางครับ
อะไรอีก
อืม
เอาห้าอย่างหลวงพ่อเกษมกองพันลำปาง
กองพันเชียงใหม่ก็ได้
กองพันเชียงใหม่
กองพันเชียงรายก็ได้แต่ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับหลายกองพันใช่ใช่ครับ
กองพันเชียงราย โอ้แต่มีเยอะนะ โอ้ห้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น top top five ของหลวงพ่อเกษมแล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยผมอยากจะถามว่า หลวงพ่อเกษมเนี่ยในยุคยุคหนึ่งเนี่ย และมูลค่าราคาสูงมากนะ
ครับ
ผมทันในยุคที่เหรียญห้ารอบเหรียญละแสนกว่า
ครับ
เมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับ
และอยู่ๆเนี่ยราคามันเหมือนมัน down ลง
ครับ
ดาวลงมาอยู่ใน หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น
ครับ
อันเนี้ยผม ผมว่ามันอยู่ในช่วงเศรษฐกิจด้วย
เป็นไปได้นะครับ
เป็นไปได้เนาะแล้วก็การขับเคลื่อนของกลุ่มลูกศิษย์
ครับ ใช่ครับ
ที่อาจจะน้อยลง
ครับ
ล้มหายตายจากไปบ้าง
ครับ
ลังใหญ่ๆที่เคยซื้อก็
ครับ
ล้มหายตายจากก็เลยหยุดซื้อบ้างอะไรเงี้ยก็เลยของหมุนเวียนมันก็เลยหมุนอยู่แค่นั้นแต่ตอนนี้
ครับ
ที่มันกลับขึ้นมาเนี่ยด้วยหนึ่งเรื่องของปาฏิหาริย์ของท่าน
ใช่ครับ
คนไปไหว้ไปขอแล้วได้คนอธิษฐานเอาของของท่านไปใช้แล้วได้
ครับ
ก็เลยเติบโตขึ้นมา และวันหนึ่งเนี่ยผมก็กลับมาสนใจหลวงพ่อเกษมนะครับวันนี้ผมต้องบอกว่าหนังสือที่กองอยู่บนโต๊ะเนี่ยผมให้คุณแจ็คเขาไปเอามานะครับคือฝากคุณแจ็คไปซื้อเอาไว้ง่ายผมอยากจะมารวบรวมนะครับและเอาวัตถุมงคลหลวงพ่อเกษมเนี่ยขึ้นมาคือผมต้องบอกคุณที่ผมเคยเล่าคุณแจ็คฟังว่าเอ้ยผมผมเอาน้ำก่อนนี่
ครับ ครับ อ่าครับครับขอบคุณมากครับพี่
น้ำ นี่ให้ทั้งแก้วเลยนะให้ทั้งแก้วเลย
ครับครับขอบคุณครับ
เอาแก้วไปด้วยเลยนะครับแก้วโทนบางแค
ครับขอบคุณครับพี่โทน
อย่างนี้ ผมเคยเล่าให้คุณแจ็คฟังว่าผมเคยไปหาท่านตอนสมัยที่ผมเป็นเด็กๆที่บ้านเนี่ย ที่บ้านผมเนี่ยเขาจัดเขาไปกับคณะพระป่า
ครับ
พระป่าสมัยก่อนเขาจะไปรถทัวร์คันใหญ่ๆแล้วก็มารับกันแล้วก็ไปกันนะครับเป็นทัวร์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 บุญอะ
อ่า ครับ
ทัวร์บุญแต่พอไปถึงวัดเนี่ยโอ้โหผม ผมจำไม่ได้มันเป็นวันอะไรหรือว่าวันปลุกเสกพระหรือว่ามันเป็นวันเกิดท่านหรือว่าอะไรผมไม่รู้ แต่ผมรู้อย่างเดียวคือเข้าไปถึงวัดเนี่ยคนมันเยอะมากอันนี้เรื่องนี้ผมเคยเล่าให้ฟังแล้ว
ใช่ครับ
คนมันเยอะมากวัดท่านอ่ะ สุสานใช่ไหมมันอยู่สุสาน
สุสานสุสานนั้นไม่ได้อยู่วัดครับ
เยอะมากมีลานจอดคนของขายโอ้โหมันมัน โกลาหลน่ะใช้คำว่าโกลาหลน่ะผมเนี่ยก็ชะเง้อด้วยความเป็นเด็กนะชะเง้อชะเง้อเฮ้ย อะไรวะไม่คนเยอะจังวะความสงสัยนะ เขามีเสียงคนไอ้หนูไอ้หนูหลวงพ่อเรียกหลวงพ่อเรียกเรียกใคร อ๋อเรียกผมอ๋อเรียกผมเหรอเรียกผมโอ้โหผมวิ่งแหวกไปแบบวิ่งแหวกไปนะย่าย่าบอกเฮ้ยระวังหลงนะระวังหลงนะย่าอยู่นี้นะอะไรเงี้ยเราเด็กนะ
ครับ
ระวังหายนะเดี๋ยวคนมันเยอะ ก็ไปหาก็ไปถึงหลวงพ่อหลวงพ่อก็นั่ง อย่างเงี้ยเงี้ยผมจำท่าท่านได้นะแล้วแล้วก็พูดถามว่ามาจากไหนอะไรทุกอย่างเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ รู้สึกจะเอามือเนี่ยจับหัว แล้วก็หยิบขนมปังให้ผมชิ้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็แบงค์ยี่สิบใบหนึ่ง ไอเราเป็นเด็กแล้วก็คว้าเสร็จปุ๊บก็สาธุแล้วก็ก็ก็ไปไม่ได้สนใจแล้วท่านจะบอกเออแบบเออโชคดีนะโชคดีอะไรเนี้ยเขาอะไรนะอะไรสักให้พรอ่ะสักอย่างนึงอ่ะให้พร
อ๋อครับ
มันก็เลยเป็นความทรงจำว่าเฮ้ยผมอยากเล่นผมอยากจะเช่าพระหลวงพ่อเกษมเก็บ นะผมก็มาค่อยๆเก็บนั่นเก็บนี่นุกนุกนิกนิกแล้วก็ถ่ายรูปลงบ้าง นะครับมันก็เลยมีคนมาคอมเมนต์เฮ้ยโอ้โหนี่หลวงพ่อเกษมนู่นนี่ผมก็เลยเฮ้ยเรามาซื้อเช่าหลวงพ่อเกษม
ครับ
อ่าอยากสะสมก็เลยโทรถามว่า
ใช่ครับ
รุ่นนี้เป็นยังไงรุ่นก็เริ่มเช่าเริ่มเช่าจากคุณแจ็คบ้างเริ่มเช่าจากคนนั้นบ้างคนนี้บ้างพี่ออสบ้างอะไรบ้างก็เริ่มมีของแล้วก็ไปลงลงโชว์มันก็เลยเป็นกระแส
ครับ ใช่ครับ
ถูกป่ะมันก็
แรงมากครับช่วงนี้
มันก็เลยเป็นกระแสว่าเฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อเกษมกลายมาแบบเฮ้ยบูมแบบโอ้โห
ครับ
คนนู้นซื้อคนนี้ซื้อจากราคาเดิมไม่ซื้อมันซื้อไม่ได้แล้วนะอ่ะตอนนี้
ไม่ได้แล้วครับ
อยากให้คุณแจ็คอ่ามองว่าตอนนี้ทำไมคนถึงมาสนใจหลวงพ่อเกษมเยอะตอนนี้
ผมผมคิดว่าหลวงพ่อเสมเขาเป็นพระที่ดีและเก่งอยู่แล้วครับ
ท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับแล้วมีปาฏิหาริย์เหมือนที่พี่โทนบอก
ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ปาฏิหาริย์นะ
มีมีเรื่องโชคดีอะไรอย่างเงี้ยมากมากครับ
โชคดีนะ
ครับ
ถ้าในมุมมองของผมเนี่ย อ่าถ้าผมเป็นชาวบ้าน
ครับ
อ่าผมก็จะมองว่าโอ้ยเซียนมันปั่นกัน อันเนี้ย
ครับ
มุมมองของชาวบ้านนะเซียนมันปั่นกันแต่ผมอยากจะบอกตรงนี้นะว่าจริงๆแล้ว
ครับ
เราไม่ได้มีเขาเรียกว่าเราไม่ได้มีพลังหรือว่าได้มีอำนาจในการที่จะต้องไปปั่นพระให้มันขึ้นหรือว่าไม่มีความจำเป็นเลยทุกวันนี้ผมซื้อเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ขายด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปั่นนี่ก็คือต้องซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายทุกวันรายวันนะเขาเรียกปั่น
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ไม่มีเลยผมซื้อแล้วผมชอบและผมไม่ได้ซื้อทุกรุ่นผมซื้อเป็นบางรุ่นผมชอบเป็นบางรุ่นและทุกคนเนี่ย ที่เขามีหลวงพ่อเกษมเนี่ย
ครับ
บางคนไปขอซื้อเขาเขาไม่ได้ขายนะ
ใช่ครับ
เขาเก็บมาแบบยาวนะเขาไม่ได้ขายเขาไม่ได้ตื่นเต้นกับพระที่มันขึ้นเลย
ครับ
คือถึงมันมันไม่ขึ้นผมก็ซื้ออยู่แล้วถูกป่ะเพราะนั้นมันไม่ตื่นเต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องกระแสปั่นเนี่ยไม่มีทางเลยไม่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 ใช่เลยไม่ได้เป็นเลยแต่
ครับ
มันมีเรื่องหนึ่งที่ผม มาคิดว่าเฮ้ยเราเคยได้เงินจากท่าน
ครับ
ยี่สิบบาท ได้ขนมปังหนึ่งชิ้น ผมก็เลยมาคิดในหัวว่าเฮ้ยผมปรึกษาคุณแจ็คว่าเฮ้ยผมอยากอยากผมอยากเห็นหนังสือ และผมมองว่าหนังสือ ตอนในอดีตที่ทำมาเนี่ย มันรูปภาพมันไม่ค่อย
คมชัด
ไม่ค่อยคมชัด
ครับ
เราอยากจะในยุคนี้มันเป็นยุคใหม่แล้ว
ครับ
หนังสือมันทำได้คมชัดแล้วมันไม่มีหนังสือที่ชี้ตำหนิ
ครับ
อ่าว่าอันนี้แท้ดูยังไงอันนี้เป็นยังไงตัวตัดเป็นยังไงวันนี้เนี่ยผมก็เลยบอกเฮ้ยคุณแจ็คเราทำหนังสือดีกว่า
ครับ
คุณมาเป็นที่ปรึกษาผมเดี๋ยวผมทำหนังสือเพราะผมมีความรู้ในการทำหนังสือเพราะผมทำพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านเล่มหนึ่งเล่มสอง
ครับ ครับ
ผมประสบความสำเร็จนะครับผมก็เลย ไม่ได้เอากำไรนะอยากจะทำมาแล้วให้จอแบบไม่แพงอ่ะถูกๆอ่ะให้คนไปศึกษาเหมือนเผยแพร่บารมีหลวงพ่ออันนี้ก็พอพอเริ่มมีแนวคิดว่าจะทำหนังสือผมก็เลยบอกให้คุณแจ๊คเดี๋ยวผมจะเปิดกลุ่มนะ
ครับ ครับ
จะได้รับข้อมูลที่เราไม่รู้ บางอย่างเนี่ยประวัติความอภินิหารของท่านประวัติความเป็นมาของการสร้างบางรุ่นเราไม่รู้
ครับ
นะครับผมก็เลย ปรึกษาคุณแจ็ค
ครับ
แล้ว ก็ได้รับความตอบรับก็สร้างพอสร้างกลุ่มนะ
ครับ
ก็มีคนมีคนที่เล่นหลวงพ่อเกษมเช่นคุณโหน่งกาดเมฆอ่าอ่าณเวียงพิงต่างอะไรพวกอาที่ที่เขาเล่นหลวงพ่อเกษมอยู่แล้วอ่ะ
กัดเมฆครับ อ่าพี่เกตครับ พี่เกต ครับ
ก็มารวมตัวกันในกลุ่มไอ้
กระแสดีมากนะครับในกลุ่ม
อ่าเขาอ่าผมใช้ชื่อกลุ่มว่าบารมีหลวงพ่อเกษม วีไอพี
วี ไอพีครับ
อ่าถามว่าทำไมมันต้องต่อด้วย วี ไอ พี ก็คือผมอยากให้ทุกคนมีความพิเศษ วี ไอ พี คือพิเศษ
ครับ
นะให้มีทุกคนให้ให้กลุ่มนี้มีความพิเศษคือ
ครับ
หนึ่งเน้นในเรื่องเผยแพร่
ครับ
ข้อมูลข่าวสารเน้นเน้นในเรื่องความรู้การดูว่าเฮ้ยรุ่นนี้ดูยังไง
อ่าครับ
นะแล้วก็เอาความรู้เหล่านั้นเนี่ย ที่ทุกคนให้ผมเนี่ยคือผมไม่ต้องมาเรียกมาคุยแล้วเดี๋ยวนี้มัน
ครับ
social distancing มันต้องห่างเว้นระยะห่างกัน
ครับ
เราไม่ต้องมาประชุมกันเพื่อจะทำไม่ต้อง เราเอาข้อมูลตรงนั้นแหละมาใส่แล้วเราให้เครดิต
ครับ
อ่าทุกคนก็จะมีเครดิตในหนังสือนี้แล้วก็หนังสือเนี้ยแค่พูดไปเฉยๆนะ ยังไม่ได้แบบเนี่ยมันเราเพิ่งจะมามีหนังสือกันวันนี้เอาหนังสือมารวมว่ามีประวัติความเป็นมาเป็นยังไงอ่ามีพระอะไรบ้างหนังสือทำมาแล้วกี่เล่มบ้างถามว่าหมดนะยังไม่หมดนะ
ครับ ยังไม่หมดมีอีกเยอะเลยครับ
มันยังมีอีกแต่เราค่อยๆทยอย กำลังรวบรวมข้อมูลแล้วตอนนี้เนี่ย พอพูดถึงเรื่องหนังสือไปโอ้โหตอนนี้มันกลายเป็น
มีคนมาสั่งจองที่ผมแล้วครับ
ประเด็นกระแสเลย
ครับ
คนบอกโอ้โหเอาละโอ้โหหนังสือนี่มาแล้วมีความชัดเจนแล้วหนึ่งด้วยด้วยหนังสือที่พระเครื่องเมืองไทยที่เราชี้ตำหนิไปเนี่ย
ครับ
มันได้รับการตอบรับแล้วเราประสบความสำเร็จมันก็เลย คนก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าหนังสือของพ่อเกษมออกมาเนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ครับ
อันนี้แหละมันเป็นสิ่งสำคัญอันนี้
เพราะในอดีตมันไม่ค่อยมีที่แบบชี้ตำหนิ
ไม่มีไม่มีเขาไม่ได้ชี้เขาเขาแค่ลงเนี่ยเราเรามาดูดูเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ชี้เลยครับ ครับ
ที่เป็นเล่มมาตรฐานเนี่ยเขาลงรูปภาพ
ครับ
รวมวัตถุมงคล
ครับ
แล้วก็ประวัติอภินิหารจำนวนการสร้างแต่ไม่ได้ชี้ว่า
ครับ ครับ
อ่ะตัวตัดเป็นแบบนี้
ครับ
เก๊แท้ดูอย่างนี้
ครับ
อ่ะแต่วันนี้เราจะทำแบบนั้น
ครับ
คือตัวตัดไปแบบนี้เก๊แท้ดูอย่างนี้อันนี้เก๊อันนี้แท้เราจะแยกแยะชี้ให้เลยว่าอันไหนถูกอันไหนผิดคนจะได้เข้าใจอันนี้อันนี้ก็เป็นแนวทางในในกลุ่มเรา
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเนี่ยข้อมูลของหลวงพ่อเกษมเนี่ยที่คุณแจ็คให้ทุกวันทุกวันเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเป็นความรู้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ผมก็ศึกษามาบ้างอะไรเงี้ยสอบถามผู้รู้บ้าง
ศึกษาอยู่แล้ว เออผม เฮ้ยผมเห็นอันนี้เว้ย
ครับ
รูปรูปชนะ
ครับ
ที่คุณแจ็คบอกมันต้องมีเส้นบนปาก
ใช่ใช่ใช่ผ่านตากับจมูกอะครับเส้นขาวๆ
อ่าผ่านแบบผ่านอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
มันมีเก๊ใช่ไหม
มีนะครับมีแต่เป็นแบบอัด
มันมีเก๊แต่ว่ามันไม่มีเส้นนี้
ไม่ไม่มีอะครับ
อ๋อ เพราะนั้นเนี่ยเวลาคนได้ข้อมูลเข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันรู้เลยนะ
ครับ
มันรู้เลยนะว่าไอ้ดูยังไง
ครับ
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนน่ะอย่างอย่างหลายๆท่านก็เอากิ่งเอาวโลทองคำ
อ่าครับ
ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็น
ครับ
อ่ะก้นหนูทองคำผมมีองค์หนึ่งอ่ามีพี่มีพี่โหน่งมีองค์หนึ่ง
ครับ ครับ ก้นดอกจันนะครับ
อ่าก็ก็ก้นก้นดอกจันรูปเหมือนท่านอ่ามงคลเกษม
ครับ เหรียญฉีดนะครับ
อ่า เหรียญเหรียญสวัสดีเหรียญโชคดีเหรียญตังสิบอะไรพวกนี้มันก็มันก็มันเริ่มมีแบบโอ้โหลูปมันเริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วคนน่ะ
ครับ ครับ
ลูกค้าทักถามผมทุกวันนะว่า
ครับ
เฮ้ยคุณโทนมีไหมหลวงพ่อเกษมผมอยากสะสมบ้างผมว่าพยายามเฮ้ยคุณแจ็คมีย่อยๆไหมเอามาแบ่งให้เพื่อนสมาชิกหน่อย
ครับ
เพื่อนสมาชิกอยากได้แต่ว่าบางทีทุนคนเราไม่เท่ากัน
ครับ
นะอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะไปโดยรอบ
ครับ
แล้วคนก็จะมีอันนี้อยากให้คุณแจ็คลองแนะนำพระสักสักห้ารุ่นแล้วกัน
ครับ
ที่ควรจะสะสมในยุคนี้
ผมว่าก็มีนะ
อ่าที่ควรจะสะสม
เหรียญกองพันลำปาง
กองพันลำปาง
เหรียญห้ารอบ
กองพันลำปางตอนนี้เท่าไหร่เหรียญหนึ่ง
ถ้าเนื้อทองแดงผมว่าน่าจะแสนบวกลบแล้วครับ
แสนบวกลบอ่ะ
ตอนนี้นะครับ
โหตอนนั้นยังหกหมื่นเองนะ
เอ่อหกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอะไรตอนนี้ขึ้นอยู่แล้วครับ
เออ อ่าอ่าแล้วก็ห้ารอบ
ห้ารอบครับ
ห้ารอบตอนนี้ไม่มันจะไม่ไหวแล้วดิมันแสนห้าแล้วดิ
ก็ก็แสนห้าแล้วครับ ประมาณนั้นนะครับ
เออแสนห้าราคาล่าสุดที่ผมเห็นนะเขาขายกันแสนห้าแล้ว
แสนห้าครับ
อะไรอีก
แล้วก็ เหรียญระฆัง
เหรียญระฆังโอ้เหรียญระฆังนี่ยอดฮิตนะ
ครับ ครับ
เหรียญระฆังนี่ฮิตแต่โบราณนะ
ครับ
หลวงพ่อมีคำคำหนึ่งว่า
อ่า ถ้าเหรียญระฆังดังกังวานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรียญระฆังถ้าอยากให้ดังต้องเหรียญระฆัง
ใช่ใช่ครับ
อ่าโหแล้วเหรียญเงินเท่าไหร่
เหรียญเงินผมว่าเกินครึ่งล้านนะครับพี่
โอ้โห อ่ะกองพันเชียงใหม่
กองพันเชียงใหม่ครับ
ผมชอบมากนะ
เนื้อเงินเนื้อเงินหลักแสนแล้วนะครับ
ทรง โอ้ยหลักแสนมานานแล้วมั้ง
ใช่ใช่ครับ
หลักแสนมานานแล้วตอนผมเล่นก็หลักแสนแล้วนวะอะนวะ
ครับ ครับ นวะน่าจะมีสี่ถึงห้าหมื่นนะครับ
สี่ห้าหมื่น
ครับ
ทองแดง
เกือบสองหมื่นแล้วครับ
เกือบสองหมื่นโอ้โหนี่เท่ากับ
ครับ
ผมผมชอบรุ่นนี้ กองพันเชียงราย
นี่ก็หายากครับ
ทำไมกองพันเชียงรายทองแดงไม่ค่อยเจอเลยอ่ะ
ผมว่า
สร้างน้อย
สร้างน้อยเหมือนกันรวมกันหมื่นเหรียญอะทั้งเนื้อทอง
เท่า รวมกันหมื่นเหรียญ
ทั้งทองคำเงินทองแดง
ทองคำมีกี่เหรียญ
ทองคำผมว่าน่าน่าจะหลักสิบนะผมว่าเจอน้อย
สิบเหรียญ
ผมว่าหลักสิบคิดว่า
ไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึงดีเงินน่ะ
ครับ เงินมันมันจำนวนรวมกันอะหนึ่งหมื่นใช่ครับ
มันจำนวนรวมใช่ไหม อ๋อแล้วเงินเล่นเท่าไหร่เงิน
ในตำราเขาเขียนนะ เงินสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่น
สองหมื่นกว่าบาทโหน่าเช่าว่ะมีไหมมีไหมเงินมีไหม
ครับ หมดเลยครับตอนนี้พระผมหมดเลยครับพี่
หมดแล้วโถ วันนี้เช่าคุณแจ็คมานี่กิ่งกิ่งอะไรนะเขาเรียกกิ่งอะไรนะ
กิ่งสวัสดีครับปีสามสอง
สวัสดีปีอะไรนะ
สามสองครับ
สามสอง ทำไมเขาถึงเรียกกิ่งสวัสดีทำไมคำที่หลวงพ่อใช้ชอบ
เป็นเป็นคำของท่านนะครับ
ท่านจะพูดคำว่าสวัสดี
สวัสดีอย่างเงี้ยครับ
เหรอโชคดี
ครับ ประมาณนั้นนะครับพี่
อ๋อและอันนี้รูปเหมือนอะไรรูปเหมือน
อ่าก้นหนูครับ
ก้นหนู
ครับ
ถ้าถ้านวะจะเป็นก้นหนู
ก้นดอกจันก็มีครับ
อ่าแล้วถ้าเงิน
น้ำเงินจะเป็นก้นดอกจันทองคำก็ดอกจันนะครับ
อ๋อไม่มีก้นหนู
ไม่มีครับ
อ๋อ ก็คือถ้านวะเนี่ยมีก้นหนูก้นดอกจันแต่ถ้าเงินเนี่ยจะเป็นดอกจันทองคำจะเป็นดอกจันเท่านั้น
ครับ ครับ
เหรอ
ครับ
แต่ผมชอบรุ่นหนึ่งผมชอบมาก
รุ่นไหนครับพี่
ปิดตาสารพัดดี
วันนี้อันนี้ก็แพงมากแล้วครับตอนนี้
โอ้โหนี่ชอบมาตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะชอบตั้งแต่เด็กๆชื่อดีอ่ะ
ครับ ชื่อดีครับ
สารพัดดีอ่ะคือเหมือนอะไรก็ดีอ่ะ
ครับ
สารพัดคือคนที่สร้างเนี่ย อันนี้เป็นนายช่างเกษมไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม นายช่างเกษมมงคลเจริญ
ครับ
โอ้โหนี่คนนี้เขาแกะพิมพ์พระที่ประเทศไทยนะเบอร์หนึ่งนะ
เบอร์เบอร์หนึ่งแล้วครับ ครับ
แล้วใครตั้งชื่อรุ่นส่วนมาก
ผมว่า
ผู้สร้าง
ใช่
เหรอโอ้โหดิปิดตานะสารพัดดีอ่าเหรียญโชคดี
ครับ
อ่าอ่า
ตามหาโชคเนี่ย
ปิดตามหาโชคปิดตามหาลาภโอ้
ครับมหามหาลาภอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกอย่างหลวงพ่อเกษมเนี่ย ถ้าเราพูดถึงพุทธคุณที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ย จะเป็นทางไหน
ส่วนใหญ่จะเมตตาแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะผมว่า
เมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับครบเครื่องครบเครื่องเหมือนกันนะครับ
ครบเครื่องไหม
ครับ
เออเป็นเมตตาค้าขายนะเป็นหลักนะ
ครับครับ
จะเป็นแบบแนวเดียวกับ หลวงปู่หลิว
ครับ
อ่าเมตตาค้าขายพ่อค้าแม่ค้าชอบมาก
ใช่ครับ
นะอย่างเราเป็นพ่อค้าเนี่ยเราจะชอบมากเลยสารพัดดี
ครับชื่อก็ดีนะครับ
โชคดี มหาลาภมหาโชคนะมันมันแหมคนตั้งชื่อเนี่ยเราต้องต้องปรบมือให้เขานะเพราะว่าเขาตั้งชื่อแบบนี่มากเลยและหลวงพ่อเกษมเนี่ยถ้าเป็นพระที่เมตตาใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าอยากรู้ประวัติหลวงพ่อเกษมเนี่ยอยากให้แนะนำไปหาข้อมูลจากไหน
ผมว่าในเน็ตมีครับ
อินเทอร์เน็ตเยอะกว่า
ครับในหนังสือก็มีครับ
นะเป็นอินเทอร์เน็ต ในหนังสือก็มี
ครับ
หนังสือที่เราหยิบมาวางเนี่ยผมหยิบหนังสือมาเล่มหนึ่งอันนี้ผมถูกใจมากเลยหนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกพิมพ์ปีสองหก
ครับ
ผมถูกใจตรงไหนรู้ไหมครับ ผมถูกใจว่าเนี่ยหลวงพ่อเกษมนั่ง และในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านดูดิ ท่านท่านนอบน้อมกับหลวงพ่อเกษมมากอ่ะท่านนอบน้อมมากอ่ะ
ครับ
นอบน้อมกับพระแล้วผมจะบอกว่า <coughs> พระส่วนใหญ่นะพระสงฆ์ส่วนใหญ่นะ ที่ในหลวงรัชกาลรัชกาลที่เก้าท่านไปหานะ พระเหล่านี้ ดังทุกองค์
ครับ
ถ้าในหลวงรอเก้าท่านไปนะดังทุกองค์และต้องบอกว่าอย่างนี้ เมื่อกี้เจอหนังสือเล่มหนึ่ง นี่นี่หนังสือนี่นี่หนังสือถูกตีพิมพ์ นี่หนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ปีหนึ่งแปด ปีสองห้าหนึ่งแปด ราคาเล่มละห้าบาท ไอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยประจำประจำเดือนกรกฎาคมปีหนึ่งเจ็ด ราคาเล่มละห้าบาท เนี่ยปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อเกษมดังแล้วนะครับ
ครับ
ดังแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งดังนะครับดังแล้วเห็นไหมเนี่ยหนังสือปีหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วหลวงพ่อเกษมเนี่ยดูดิ ลงหนังสืออะไรโลกลี้ลับ อ่าเห็นไหม ต้องเป็นแบบเนี่ยเนี่ยดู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 นะดูนะ หนังสือพระเครื่องพุทธานุภาพนี่อย่างเงี้ย หนังสือแบบนี้เนี่ย ในยุคนั้นเนี่ยถ้าพระ อริยะหรือพระเกจิจะลงได้เนี่ย ต้องมีชื่อเสียง มากๆนะครับอ่ะหนังสือนี่ อันนี้ผมทัน หนังสือนี่อันนี้ผมทันแล้วผมชอบมากเลยดูแววตาท่านดิ หนังสือศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่ผมเป็น FC นะ ตอนปีสามเจ็ดเนี่ยตอนนั้นผม เริ่มสนใจพระแล้วผมเป็น FC หนังสือศักดิ์สิทธิ์เลยเพราะอะไร เพราะหนังสือศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะลงข้อมูลพระ
อ๋อครับ
เกจิเยอะมากและที่สำคัญครับจำไว้นะหนังสือศักดิ์สิทธิ์เนี่ยชอบชอบที่สุดหนังสือศักดิ์สิทธิ์กับหนังสือพระเกจิ ชอบทำอะไรรู้ไหมครับ ชอบแถมพระ
อ๋อครับ
นี่หรอวะคือเป็นหนังสือที่แถมพระเครื่องด้วยโอ้โหผมนี่ชอบมากเลยเนี่ยสองเล่มเนี้ยศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะชอบแถมพระเนี่ยตัดกระดาษไปแลกพระหรือว่าบอกกับคนขายเลยและหนังสือพระเกจิเนี่ยจะจะจะแถมพระอย่างนี้บอกเลยว่าแถมพระอะไร นะตามแผงหนังสือเมื่อเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยท่านจะเห็นนะครับมันก็เลยทำให้เราโอ้โหต้องไม่ธรรมดาโอ้โหดูนี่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 ครั้งที่ในหลวงท่านไปหาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้โหดูดิ ดูดิ นี่มันแบบ ดูดิ เนี่ย คือพระอริยะเนี่ยผมบอกเลยว่า เอาว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็นี่หนังสือศักดิ์สิทธิ์นี่คุณดูคุณดูเนี่ยตอนผมไปหาเนี่ยเนี่ยท่าน ท่านเนี่ยท่านเป็นแบบเนี้ยคือท่านท่านนั่งอย่างเงี้ย นั่งงองอตัวอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ปีสามหกนะตีพิมพ์ปีสามหกนะครับสามหกปีนี้อะไรวะ ปีนี้ปีสี่หกสี่ยี่สิบกว่าปี
หกสี่ ครับ
ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือมาตรฐานที่เขานิยมกันก็คือเป็นหนังสือที่ปลุกเสกด้วย
ใช่ครับปีสามเจ็ดครับ
ปีสามเจ็ดที่หลวงพ่อหลวงพ่อเกษมท่านปลุกเสกด้วยนะหนังสือเล่มนี้
ครับ
ใครมีหนังสือเล่มนี้แสดงว่ามีความเป็นพุทธคุณหลวงพ่อด้วยนะ ที่ตั้งบนโต๊ะเนี่ยนะครับที่ตั้งบนโต๊ะเนี่ยคุณ คุณแจ็คเนี่ย ดูหนังสือเล่มไหนของหลวงพ่อเกษมคือศึกษาเล่มแรกๆของหลวงพ่อเกษม
แรกๆก็สองเล่มเนี่ยครับเขียวเขียวกับแดงครับ
สองเล่มนี้เหรอเล่มแดงเล่มเขียวเนี่ยเหรออ่าถือหน่อยถือหน่อย
ครับเซียนเซียนรุ่นเก่าโบราณเขาจะอย่างนี้เลยครับ
จะยึดสองเล่มนี้เป็นหลักอ๋อ
ใช่ครับประมาณเนี้ยครับ
เป็นหนังสือที่มีความประวัติความเป็นมาดีมากนะ
ใช่ครับมีทั้งรูปถ่ายมี
แต่แต่แต่ข้อข้อดีเยอะแต่มีข้อเสียนิดหน่อยคือภาพมันไม่ค่อยชัด
ครับ ใช่ครับ
อ่าภาพมันไม่ค่อยชัดไอ้สมเด็จหลังปกเนี่ยผมสงสัยว่าเป็นสมเด็จอะไรอ่ะ
อ่าหลังหนูครับ
เหรอเขาเล่นกันไหม
ปีสามแปดครับ หลายหมื่นนะครับ
เฮ้ยแล้วมีไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
หาได้ไหม
ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยครับสร้างสามร้อยองค์
เหรอ โอ้ สร้างสามร้อยองค์เหรอ
ครับ
โอ้โหนี่นี่คือนี่คือพระหลวงพ่อเกษมนะเนี่ยที่ผมหยิบขึ้นมาเนี่ยวันนี้นะนี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้ วันนี้เนี่ย เช่าหนังสือนะเช่าเช่าพระกับเช่าหนังสือไปเนี่ย เนี่ยเพิ่งโอนเงินไปเลยเนี่ย เนี่ยเพิ่งโพสต์ลงไปในกลุ่มนะว่า เช่าพระกับซื้อหนังสือเนี่ย หลวงพ่อเกษมนะ ห้าแสนหกหมื่นบาท เป็นไงเช่าพระนะกับซื้อหนังสือนะ อ่า คุณแจ็คนี่เล่นผมไปหลายตังค์แล้วนะเออตั้งแต่หลวงพ่อเกษม มารอบนี้เนี่ยโอ้โหผมเล่นผมไปหลายตังค์แล้วนะครับผมมีความตั้งใจว่าผมจะเช่าพระหลวงพ่อเกษม อ่าเอาเหมือนเอาเงินเก็บมาเอาเงินเก็บส่วนหนึ่งเนี่ยมาเช่าพระหลวงพ่อเกษมเพื่อไปเก็บไว้แทนเงิน
ครับ
ประมาณสักใจคิดอยากจะเช่าสักยี่สิบล้าน นะครับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหมดไปสิบกว่าล้านแล้ว จะจะจะเช่าต่อไปนี้ดูแล้ว
ผมว่าน่าจะเกินนะครับ
น่าจะทะลุนะ
น่าจะทะลุครับ
ตอนแรกว่าคิดว่าใจคิดนะยี่สิบล้านเนี่ยคุณจะต้องได้พระหลวงพ่อเกษมเยอะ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 มาก
ได้ไม่เยอะนะครับพี่
โอ้โหไปดูเฮ้ยนี่กูมีพระหลวงพ่อเกษมกล่องกว่าๆอย่างเงี้ย <laughs> เออมีมีอยู่ถาดกว่าๆเฮ้ย นี่นี่ยี่สิบล้านเหรอวะเนี่ยอันนี้นี่นี่นี่สิบกว่าล้านเหรอวะเนี่ยงงเลยนะคิดว่าจะต้องได้เยอะนะครับก็มีมีปาฏิหาริย์กับตัวเองไหมเคยมีไหม
สัก ผมผมบ่อยครับ
บ่อยเลยเหรอ
เรื่อง
อ่ะเช่นยกตัวอย่างสักหนึ่งเรื่อง
แบบเวลาที่เราแบบไม่ไม่มีเงินเราแบบหลวงพ่อยกมือไหว้อยู่ๆ
อ่า ขาดสภาพคล่องขาดสภาพคล่องอืม
อ่าใช่ประมาณนั้นนะครับยกมือไหว้หลวงพ่ออยู่ๆก็เงินก็มาจากไหนไม่รู้ครับ
ห้อยรุ่นไหน
ห้อยเหรียญโชคดีครับ
ไหนดูดิ
แล้วก็เป็นก้าน
ขอขอดูได้ไหม
ได้ได้เลยครับ
เออ
เนี่ยครับเหรียญโชคดีแล้วก็ก้านธูปอะครับแล้วก็รูปถ่ายหลวงพ่อเกษมครับ
เหรียญโชคดีกับอะไร อ๋อเหรียญโชคดีตอนนี้ขึ้นนะ
ครับ
เหรียญนี้น่าจะใกล้หมื่นแล้วนะ
ครับประมาณนั้นนะครับ
ไล่จากจากเหรียญหนึ่งสองพันเองนะ
ตอนนั้นห้าหกพันแล้วก็เดี๋ยวนี้จะเป็นหมื่นแล้วครับ
แล้วผมทันเหรียญละสองพัน
อ๋อครับ
เออผมซื้อมาเหรียญละสองพัน
ครับ
เมื่อก่อนซื้อไว้แจกเขาเพราะว่าอะไรชื่อดี
ครับ ครับ
โชคดีผมชอบมากเลย
ครับ
โชคดีสวัสดีนะโอ้โหต่อ
เนื้อเงินหลักแสนนะพี่เนื้อเงิน
เนื้อเงินเหรอมีไหมมีไหม
หลักแสน ไม่มีครับ
โอ้โหแต่ว่าพูดอยากจะเช่าด้วยชอบโชคดีเงินเนี่ยชอบมากนะเออโชคดีเงินเหรียญนางกวักกวักเงินอย่างเงี้ยผมชอบมากเลย นะเหรียญนางกวักเงินเขาว่าสร้างร้อยเหรียญ
ครับ เนื้อเงินครับใช่ร้อยเหรียญ
เงินร้อยเหรียญเท่าไหร่ตอนนี้
ครับเอ้ยเนื้อทองเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำประมาณนะครับ
เงินร้อยเหรียญเห็นผมเห็นเขาลงหนึ่งในร้อยเหรียญ
ครับ ครับ
เนื้อเงินเท่าไหร่ตอนนี้
ผมว่าน่าจะเป็นหมื่นแล้วนะครับ
เป็นหมื่นเหรอ
ครับ
มีไหม
ตอนนี้ก็ไม่มี
ไม่มี ว่าถามอะไรมันก็ไม่มีเว้ย
ก็พี่ซื้อผมไปหมดแล้วนะ
หลวงพ่อเกษมเนี่ยหลวงพ่อเกษมเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นนะผมเห็นเมื่อเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ย
ครับ
ก็ยังเต็มกล่องอยู่เลยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้
หมดแล้วครับ
หมดเลยเหรอ
เหลือแค่สององค์อะครับ
เหลือสององค์
ครับ
โอ้โห นี่ นี่มันเป็น หมดเลยนี่คือนี่ขายผมนิดเดียวเองนะ
ใช่คนอื่นก็ซื้อผ่านจากเว็บก็มีอ่ะ
อ๋อไม่ได้ซื้อผมคนเดียว
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าผมซื้อใช่ไหม
ใช่คนอื่นก็มีเยอะแยะครับ
เออผมซื้อของคุณแจ็คนี่น่าจะแบบล้านสองล้านล้านกว่าบาทอะไรเงี้ย
ครับประมาณนั้นครับ
แต่คนอื่นเขาก็ซื้อเหมือนกัน
จากในเว็บมาโทรมาครับ
ในเว็บนะ โหแสดงว่ามันมันไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วตอนนี้
ครับแล้วก็หาให้ไม่ได้ด้วยแหละครับ
หาไม่ได้แล้วด้วยแพงกว่าเดิม
ไม่ได้แล้ว ครับ
อ๋ออ่ะโอเคก็ถือว่า นะก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีในสังคมวงการพระนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย อ่าเรื่องของอ่าพระเครื่องที่มันมีคือต้องบอกงี้ demand กับ supply
ครับ
ก็คือความต้องการกับของที่มีเนี่ยมันไม่ balance ก็คือมีความต้องการมากกว่าของที่มียังไงมันก็ขยับทุกอย่างแหละในโลกนี้มันไม่มีคือต้องบอกว่า มันไม่มีอะไรตายตัวมันไม่มีราคากลางพระเนี่ย
ครับ
สุดท้ายเนี่ยคือความต้องการเท่านี้มันก็จะต้องใช้ rate ประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยสุดท้ายเนี้ยผมอยากจะฝากบอกว่าเพื่อนๆสมาชิกว่าอย่าให้ความศรัทธาเนี่ยมันน้อยลงกว่าราคานะครับให้ความศรัทธามันมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีความศรัทธาที่มากกว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างมันมีความยั่งยืนนะครับพระหลวงพ่อเกษมเนี่ยท่านเป็นเป็นพระอริยะผมใช้คำว่าพระอริยะเกจิ
ครับ
ของยุคนะอ่าเป็น เป็นถ้าถ้าผมจัดสิบอันดับแรกเนี่ยของพระเกจิในยุคหลังสองพันห้าร้อยมา
ครับ
ผมว่าหลวงพ่อเกษมท่านอยู่หนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ครับ
ในในชั่วโมงนี้ พระของท่านหลายๆอย่างยังยังราคาจับต้องได้
ครับ
หลักร้อยยังมี
ครับ
หลักร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยยังมีคนที่มีงบน้อยก็เช่าร้อยสองร้อยสามร้อยหรือคนที่มีอยู่แล้วก็รักษาให้ดี
ครับ
พระหลวงพ่อเกษมมีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้าน
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพระที่จับต้องและเข้าถึงนะครับพระหลวงพ่อเกษมนะผมแนะนำนะครับถ้าจะเก็บให้เพิ่มมูลค่าให้เก็บไม่เกินปีสามสิบนะให้เพิ่มมูลค่าแต่พระถ้าเกิดว่าเอาใช้พุทธคุณนะครับที่พระท่านอธิษฐานจิตจริงๆในมุมผมผมผมจะแนะนำว่า พระทุกรุ่นที่ท่านท่านใช้พุทธคุณได้หมด
ใช่ครับดีทุกรุ่นครับที่ท่านท่านนะครับ
อ่าดีทุกรุ่นใช้พุทธคุณได้หมดไม่ว่าจะหลักร้อยหรือว่าหลักสิบพระบางอย่างเนี่ยหลวงโหหลักสิบไม่มีแล้วว่ะต้องต้องสองร้อยอย่างน้อยร้อยสองร้อยต้องมี
ครับ ไม่ไม่มีแล้วครับ ครับครับ
นะแต่หลักสิบคงไม่มีหลวงพ่อหลวงพ่อเกษมท่านมรณะปี
สามเก้าครับ
สามเก้า สิบหกมกราคมสามเก้า
สิบสิบห้ามกราครับ
สิบห้ามกราคมสามเก้า สิบห้ามกราคมสามเก้า พระที่สร้างก่อนหน้านั้นทันท่านหมด
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไปเลือกหาเอานะครับผมเชื่อว่ายังมีเยอะแยะหลายรุ่นเป็นร้อยรุ่นนะ
ครับ
เป็นร้อยนะ
เป็นร้อยรุ่นครับ
ลองเก็บดูผมว่ามันเป็นมันพระของท่านเนี่ย พุทธคุณดีหมดนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณแจ็คมากที่ที่มาร่วมรายการกับเราแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับครับยินดีครับพี่ครับ
subscribe นะครับกดติดตามเป็นโพสต์แรกนะครับท่านจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการพระเครื่องวันนี้รายการ Proamulet ต้องไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้า เก้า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 